ที่สุด
วันนี้อันนี้มันย้อนแสงย้อนแสงโอ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับแฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับลูกพี่ครับมีความสุขแล้วครับผม
โอ้ สวัสดีนังละโอ้
น้องสลามินมึงมินมึงลมฝากมานำอืม
โอ้ ย เออไม่เป็นไร
พอแล้วพี่น้องครับโอ้ยไก่แห้งฝนตกตลอดทางเลย
เอาผมบอกแท้ได้เนี่ยผมบอกแท้ได้
ก็คือว่าหลังมาหอดคือกันแหละครับผมบ่แล้วมาครับผมเมื่อไงครับผมมาหวานคือนี่กินบ่ครับผม
มีเยอะแยะเลยสั่งสั่งแก้วห่อนเลยนะพี่น้องครับน้องไส้ละเมื่อกินเมื่อกี้นะเนาะนี่
ครับ แมนครับผมเขากับเสียโจเขาบอก
และอันนั้นส่งผมมีแนวไหนนี่
ผมรู้ตรงนี้ยังไง
โอ้ ยเอาครับวันนี้เชียงเพียวเมืองสกลนะครับ
ครับ สิบสามมิถุนาเราต้องมาทุกครั้ง
อ่าของแท้ของแท้เขา
ใช่ครับผม
รวมพลคนรักกันครับยังมาฮอดมือสิบสามอยู่
ครับผม ให้ก้อนครับยานเมาครับผมเมาแล้วเก้าอี้ที่แกกินก้อน
เออ เออ ว่ากูเมา เมาถอยหลังเลยเมานับถอยหลังเลย
ครับผม
เออ
จวดทานแล้วครับ
เจ้าตาเอาน้องลาตามหน่อยนั่ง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 อ่าทีมงานอ้อยแสนสินนี่แหละน้องนุ่งเออเอ
เอาลูกพี่ เฮ้ยล่ะโอ้ ย
อ
เมาเราไปนี่
อ่า
โอ้ยกำลังนั่ง
เดี๋ยวมานั่งเก้าอี้นี่ก็ได้
พวกแม่นมันขึ้นหมดเลย
แม่นบ่
อ๋อ
เฮ้ยมึงช่องไหนเนี่ย
ได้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 จงเล่าให้ยืนเพียวหน่อย
สามช่อง โอ้โหมันหลายช่องเลยวะเนี่ยอันนี้มันรักเขาร้องดิ
เออ เออ
อ้าวอยู่ดีมาเราบ่ได้โอ้
อันนี้มันรักเขาร้องดิ
เออ
ยเอ้ย
เอ อผมบอกกันแล้วครับ
โอ้ย
เดี๋ยวมันนี้บอลแลนด์แข่งกันเนี่ยให้กินเราแข่งกัน
เอาครับลูกพี่เฮ้ยมึงศาสนากูบ่เพี้ยน
เออ
มึงศาสนากูบ่
ข้าหัวอยู่
เออนี่ครับบรรยากาศนะครับทีมงานวันนี้อบอุ่น
มาหาแบบนี้ลูกจะไป
ยังมาหอดมือนะครับยังมาหอดมือ
ครับเราไป
ค่อยๆมาฝากไปถึงยูทูบเบอร์น้องนุ่งทั่วประเทศไทยอ่านักน้องนุ่งเอ่อมักมวนสายจวดสายสี่สายเดาสายนักร้องศิลปินนะครับ เด้อสิบสามมิถุนาผู้ใดบ้างก็มามวนน้ำอ้ายอยู่นี่นะครับไอ้เจ้านี่ยินดีต้อนรับนะครับเนาะมาจวดน้ำกันนะครับเนาะกับบรรยากาศมื้อนี้สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ เริ่มลังมากกันแล้ว เริ่มมาแล้วนะครับเนาะครับผมบรรยากาศก็มีเห็ดซูกินก็มีเนื้อย่างนะครับ บรรยากาศหลังฟาร์มอ่าหลังฟาร์มก็มีนี่นะครับอ่า
ได้
ครับผม
เราแวะไปหาเสียจูอยู่สบายดี
เอาเดี๋ยวเอยเอาเอ้ยเอ้ยฟองเข้ามาเลยนะ
ครับผมกับคือมาแหละครับพี่หอดไหลครับผม
เฮ้ยมึงรอบนี้แน่นกัน มาแล้วมาแล้วเนี่ย
ใจแห้งเลยแต่ว่าไก่หรือไก่ตั้งไก่อยู่ในวันครับ ใจตอนนั้นร่วมพ้นคนหักกัน
อ่า
เทียบทำค่อยเสียกยังทาเสมอมาเสียค่อยต้องกันพี่น้องครับไม่ซ่องไหนในซ่องไอ้ปู้บ่นี่
เออ จักสองเลยไม่สองเลย
ว่าทางไรครับผม อันเพลงใหม่เมื่อใดก็จะไทยลูกพี่
ถ่ายมือเลย
เฮ้ยฝากพี่น้องนะครับ เพลงใหม่
เออ
นั่งกินแกงจากงานแต่งน้อง
อดีตเจ้าของเคยเป็นผู้บ่าวอ่า
ผู้บ่าว แต่ว่าผู้เป็นแม่บ่นี่ไปซอยงานแต่งพันกันนักกินไม่ให้ลูกเจ้าของ
เออ
ผู้สาวเก่าลูกแต่งงานมาพ่อพี่น้องมื่นเจอกันครับผม
เจอกันมือไทยพี่ครับมือ
เยี่ยม
เออ
ครับครับ
ตา
ยังโอ้ยกูเมื่อยนะมึงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหมอใจเย็นเอามามาหนึ่งตั้งใจหนึ่งสองสาม
ขาขากูจะกูแทงแล้ว
เออ
เฮ้ยถามมันได้นะสมีเมื่อกี้มันถือเข้าดินั้นไปมันถือได้มันเลยตรงมากสิ
มันบอกว่ามันสิว่ากินแกงนะคันผู้สาวเขาแต่งงานมากิน
ครับ เท่เท่เท่ตัวไหนหน่อย
เททิมเดียวหันหนู
เท่ทีมเลย
น้องโป้แต่งงานไปบ่ถามเนี่ยนั่นน้องโป้แต่งงานไปบ่
เออ มันมันอินแน่มันฟัง มันฟังเพลงโตมันอินแน่ว่า
โอ้ย
โตไม่กินได้ยังไงบ่กินมันบอก
ลูกพี่ตอนนั้นเบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
ครับนี่คือความมวลว่านซืนของทีมงานพี่น้องครับที่กันได้พบกันเร็วๆนี้นะครับทีมงานกสิวัฒน์ตุ่มกันหลายท่าน
ครับเอ่อ
อันนี้สายสกลนครมาถึงแล้วจิมมี่กำลังตามมาโทนี่ตามมา
อ่าสาย สายสกลนครมาแล้วครับ สายอุดรกำลังเดินทางสายโอ้
ครับ หลายสายพี่น้องครับ
สายเลยสายเลยมวนกลุ่มอยู่นี่แหละครับนี่
มวนกลุ่ม รุ่นนี้เดี๋ยวมาเคอร์ฟิวเบื่อฟิวบริการโอเค มีแห้งแล้วมีแห้งแล้วจวดเต็มที่
อ่า นี่แหละครับความหักที่น้องนุ่งมีให้นะครับเนาะเหตุให้เขาหักเขาก็หักเหตุให้เขาสร้างเขาก็สร้างขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับน้องนุ่งทุกผู้ทุกคนมีโอกาสมาทำกุ้ยเสียงที่ต้อนรับ
ครับ
จวดน้ำกันยูนิเวิร์สจวดเดอะซีรีส์ยูนิเวิร์สนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจอ่าตอนนี้แหละครับพี่น้องยุบชมบรรยากาศต่อไปครับ
อันช่องตั้งได้ก่อนมาเท่า
ลำก่อนลำก่อนลำก่อน
เอ๊ะและหนุ่มยาโสดามองเศร้าเหงาอุลาบ่เป็นวางเมื่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สาวพอเลยไปไปพี่พี่
เอาเอาเอา
ไปเคียงไปเคียงสู่คู่วิวาห์มาน้ำตาน้องแก้มแนมดูเดือนเป็นสีดำสมไม่มาหอดแล้วเอ้ยซื้อหยังก่อนครับ
มาเดียวครับผม
มึงเศร้าสีกระเทยแล้วเบาเดียว มึงมึงน้องไส้ครับพี่น้อง กินล้วนกันตั้งแต่สมัยอ่อยสังสีตะดังพุ่นละถ้าอ่อยกินเหล้าฮอดตีสี่ตีห้าขึ้นขึ้นเขาพระวิหารเสยสมคุยนี่นั่นบักนึงมาหาอ่อยเนี่ย
บ่เกี่ยวใครเลย
มึงก็ไปมาก่อนโอ้ยกินเหล้าสอดแจ้งครับแต่ในสมัยใส่เหล้าขาวครับผมได้ครบแล้วครับ
ครับผม
ครบซีไปครับผมครบซีไปครับผมครบซีไปครบซีไปครับ
ครบสันคลิปสั้นครับคลิปสั้นคลิปสั้น
บี้มาดิลูกบี้มาฝากตัวด้วย
คลิปสั้นคลิปสั้น
พี่น้องเออมาหาพี่น้องด้วยสวัสดีครับผมพร้อมไปยังเกาะ
บ้า
โอ้ยแม่
บ้าอีหลีพะล่ะ
อืมเอา
โอเคครับ
ดีสบายพี่น้องครับ ขอบคุณหลายสบายดีครับผม